นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมเคยเห็นพระโดนผีสิง หรือว่าแม่ชีโดนผีเข้า แล้วมาให้ฆราวาส ไล่ผีหรือเปล่าครับ ถ้า ไม่เคย เราจะให้ดูครับชมภาพนี้ฮะ
ปีตีปีตีสิกเลสิกเลออกมาออกมาออกมามาจากไหน ออกไปออกไป ออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะสะเวสะวุสะต้องการอันใดฮะ ต้องการอะไร
โอ๊ยไม่ไปโอ๊ย
ออกมาออกมาปีศาจ
อ่าล่ะครับนั่นแหละฮะเราดูแล้วเราว่าเออมันค่อนข้างที่จะแปลกหูแปลกตาเออเป็นภาพของฆราวาสสามารถช่วยไล่ผีหรือว่าคุณไสย ที่สิงอยู่ในร่างกายของพระสงฆ์หรือว่าแม่ชีได้ ท่านผู้ชมฮะถ้าการที่มีผีเข้าคือการตีกลับของกรรมเก่า การเป็นผู้ทรงศีลก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้อย่างนั้นหรือครับ เราจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดจากคนคนนี้ครับขุนกวี ศรีสยามครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ ทำไมหน้ายังเด็กๆอยู่เลยครับเป็นขุนกวี
ครับ
ศรีสยามเรียกเรียกจารย์ขุนกันแล้วกันนะฮะ
ครับได้ครับได้ครับ
เอออายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบหกครับ
ทำเรื่องราวแบบนี้มากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณสี่ปีครับสี่ปีปีนี้
สี่ปีปีนี้
ตั้งแต่โควิดครับ
อ๋อเออเออเออ
สิบเก้า ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง สี่ปี
อ่ะสี่ปีอ่าตั้งแต่โควิดนะฮะก็เนี่ยฮะเข้าปีที่สี่พอดีเลยนะฮะ ทำไมพระ กับแม่ชีถึงโดน ผีสิงได้อะถ้าเราเชื่อในเรื่องผีสิง
จริงๆแล้วพระก็คือมนุษย์ผีตัวนั้นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของพระรูปนั้นก็เข้าก็มี
อืม
พระจะหมดกรรมก็ต่อเมื่อดับก็คือตายแล้วก็ไม่เกิดถ้าเกิดมันก็มีกรรมอีก
อืม
การเกิดคือทำให้เกิดกรรมต่างๆมากมายถ้าเกิดไม่อยากมีกรรมก็ต้องดับคือไปมรรคผลนิพพาน
โอ้โอเคเรากำลังพูดถึงเอ่อพวกเราที่เกิดมามันก็อยู่ในวัฏสงสารที่เวียนว่ายตายเกิดนะมีบุญมีบาปมีกรรมเอ่อเกิดขึ้นแม้ว่าจะใส่ยูนิฟอร์มอะไรก็ไม่เกี่ยว
ใช่ ใช่ ไม่เกี่ยวเลย
การใส่สบงจีวรมันก็คือยูนิฟอร์มอย่างหนึ่งเขาก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
ก็คือคนธรรมดาแต่แค่คือไม่ได้บวชมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเกิดมาเราก็เป็นมนุษย์อายุยี่สิบเราก็บวชบวชเสร็จก็ไม่รู้ว่าบวชเนี่ยตัวตัวเป็นพระแต่ใจเป็นพระหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ศีลครบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ่าถูกต้อง
ถูกไม่ถูกเราก็ไม่รู้เราก็กราบไหว้แต่พระเหลืองแต่จิตใจข้างในเรารู้หรือเปล่าว่าพระรูปนี้ใช่พระหรือเปล่า ถูกป่ะ
โอ้ถูกต้องนะ
บางทีศีลบกพร่องมันก็เข้าได้ ไม่ใช่เป็นพระอริยะหรืออรหันต์ไม่ใช่อนาคามีสกทาคามีหรือโสดาบันหรือเป็นอรหันต์ก็ยังเข้าได้อยู่เพราะจิตเราก็ยังไม่นิ่งพอ
อืม อืมเยอะไหมฮะที่มาหา
โอ้เยอะมากครับเยอะเยอะเยอะจริงๆเป็นพระสงฆ์กับแม่ชีเนี่ยเยอะมาก
เอ่อ แม่ชีกับเยอะกว่าเหรอครับ
คือเยอะควบควบคู่กันเลย
อ๋อเหรอ
ทั้งมาทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเณร แม่ชี พระสงฆ์มาหมด
อืม
เพราะผมรักษาโดยผมไม่ได้เรียกร้องเงินทอง ผมรักษาให้ฟรี แถมส่งค่ารถกลับด้วย หรือให้ลูกศิษย์ผมไปส่งถึงวัดด้วย
อ๋อเหรอเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเอ่อเรื่องของการโดนคุณไสยแต่เพียงอย่างเดียว มันคือกรรมเก่าด้วยเหรอครับ
คือมันมีทั้งกรรม คือผีตัวนั้นอาจจะวิญญาณที่จองเวรจองกรรมมาไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพื่อรอพระรูปนี้หรือรอคนคนนี้ หรือกรรมจากบุคคลที่ไปจ้างวานหมอผีมากระทำใส่ ที่เราเจอกันปัจจุบันเนี่ยเยอะแยะมากมาย ที่สมัยนี้คือการฆ่าคนโดยไม่ผิดกฎหมาย เพราะเรื่องเหล่านี้มันคือเรื่องที่งมงาย ถูกปะตายโดยไม่ผิดกฎหมายอ่ะใครเอาจับมือใครดมได้การโดนของ ถูกปะให้บ้าให้คลั่ง หลายๆเคสที่ผมพิสูจน์ออกมาหลายๆคนที่โดน ก็คือคนที่มีชื่อเสียง จับมือใครดมก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดไปจ้างมือปืนฆ่าติดคุกติดตาราง ตรงนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ยาสั่งต่างๆที่ถูกปรุงขึ้นมา ทุกอย่างเยอะแยะมากมายที่รับเข้าไปจากทางลมจากคาถาอาคมต่างๆ มันมีตำราเลยตำราที่กระทำคนเลย
มันไม่ โอ้โหเห็นบอกว่ามีนางงามมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับมีนางงามด้วย
มารักษาด้วย
ใช่
อ่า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 
นะเขาก็มารักษากับผมด้วยการโดนของมาจากของกิน
เขาเป็นมีอาการอะไร
มีวิญญาณอยู่ในตัวเขาอะแล้วก็ผอมเลยผอมโหลหน้าตาคือไม่มีสภาพการเป็นนางงามเลย
อ๋อผอมคือไม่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 กินข้าวกินปลา
กินไม่ได้อะไรไม่ได้กินก็อ้วกอะไรต่างๆเก็บตัว คือแบบจะอยู่แต่คอนโดเขาไม่ออกไปไหนอะหลัง
แล้วแล้วเข้าไปหาหมอแผนแผนปัจจุบัน
ไปหาแล้วไปหาโรงพยาบาลดังๆเลย ดังๆเขาไปหาทั่วมาแล้ว เขาไปหาหมดแล้ว
เออ
จนไม่มีที่พึ่งก็มานอนตากฝนอยู่หน้าสำนักผม
อุ้ย
ก็ผมคิวเยอะอ่ะผมรับแค่ร้อยหกสิบแปดคิวตอนนั้นอ่ะมานอนตากฝนรอตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งตีสองใช่
แล้วเรารักษาด้วยยังไงเออเออเออ
เอามาหน่อยก็ได้เอาไม้เอามาเอาถือเอาถือ
เอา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 เชิญครับ
เอาไม้กับเอาไม้เนี่ยก็คือไม้อันนี้ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะก็คือเนี่ยผมก็จี้บริเวณตรงท้อง
ครับ ครับ อืม
เขาก็ร้องออกมาร้องออกมาเสร็จปั๊บผีมันก็หลุดออกไป หลังจากนั้นเขาก็ดีขึ้นเลย หายกินได้น้ำหนักขึ้น
อ๋อเหรอครับ
หลังจากนั้นน้ำหนักจะขึ้นเป็นสิบโลเหมือนกันนะ
อ่า
จากที่ลงไปสิบโลขึ้นมาสิบโลตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติชีวิต happy ดี
อ่า
ทุกอย่างดีพร้อม
ด้วยด้วยด้วย
ด้วยเนี่ยก็คือแค่นี้
แค่นี้เอง
แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งอันหนึ่งที่ผมใช้ไล่ผี
เออ
นี่
นี่คืออะไรฮะ
ยาดม
เดี๋ยว
จริงๆใช่ผมจี้ที่หัวเนี่ยเนี่ยก็ออกมาแล้วผี
<laughs> อย่าดมไล่ผี
จริงๆผม
ทำเออทำไมเดี๋ยวเออใช่ด้วยเออ
ผมใช้อันนี้ไล่ผีประจำเลยยิ่งตอนผมบวชเป็นพระเนี่ยผมใช้แต่ยาดมไล่ผี
ทำไมถึงใช้ยาดม
ก็มันดูรุนแรงหลายๆคนบอกเฮ้ยเป็นเพราะมีดผมเลยโมโหหมั่นไส้ผมเลยใช้ยาดมไล่ผีเลยเขาก็บอกว่ามีด
หมายหมายหมายความว่านี่
ก็คือเนี่ยผมผมดึงผมจี้ตรงหัวปั๊บก็ร้องคล้ายๆกับพระอาคมแหละร้องออกมาเหมือนกันใช้ยาดมจี้
ตกตกลงตกลงมันคืออาโทษโทษโทษ
อุ้ย มันมันคือมันคือ
มันคืออาคมหรือยาดม
มัน <laughs> ใช่
<laughs> เนาะเนาะ
จริงๆผมใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเอาอุปกรณ์ไล่ผีของผม
อ่าอ่าวางวาง
เสร็จนี้
ก็คือหมายความว่าแล้วแล้วแกะกลับไปก็ก็ก็กินได้
ใช่หายเลย
แล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นอือฮึ
ก็มาเช็คอาการอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งก็หายขาด
เราเชื่อว่า คืออะไรในในเรื่องของนโบเนี่ย
ก็คือของน้องโบเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เขาสนิทก็คือด้วยความอยากได้หรืออะไรหลายอย่างเนี่ยก็เลยต้องการให้เขาอยู่แล้วเขาก็ไปกิน อะไรบางอย่างที่คนที่คิดไม่ดี นะให้กิน
แปลว่าเขาโดนของ
เขาโดนของ
อ๋อมีคนทำของใส่
ใช่
ที่เขาว่ากันที่เขาใช้พูดกันแบบเนี้ยว่าเอ่อทำของใส่โดนคุณใส
ใช่ ถูกโดนคุณใส่
เหรอ
ใช่
เขาเล่าหรือเปล่าว่าอาจจะเป็นใครอ่ะไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
เล่าเล่าเล่าแต่ก็เปิดเปิดเผยไม่ได้ก็คือเขาเล่าเขาเล่าเขาเล่า
อ่าเราเอาเราไม่ได้ อ่าเขาเขา เอาแค่เรื่องราวว่า
ก็คือเล่าว่าน่าจะดื่มน้ำเข้าไปที่คนคนหนึ่งให้หลังจากนั้นก็มีอาการ
อ่า แล้วคนแล้วคนที่เอ่อให้เขาดื่มนั่นน่ะต้องการอะไรจาก ตัวเขาหรือ
ก็คือก็ต้องการให้เขาอยู่ด้วย
อ๋อ เป็นเขาเรียกอะไรใส่ของมนต์เสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือประมาณนั้นแหละอารมณ์ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดมันมี
เสน่ห์ยาแฝดพยายามอยากคิดว่าเอาเป็นเสน่ห์ยาแฝดใช่ไหม
ใช่ ก็คือก็คืออารมณ์ประมาณนั้นเลย
อื
เสน่ห์
ม เอาเอาละครับอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเอิ่มโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้วิววิธีอะไรอะอย่างที่ว่าเนี่ยก็มีวิธีอย่างที่ว่าเอาโน่นนี่และขนาดว่าใช้ยาดม
ใช่
จี้ก็ก็ได้ทำไมเราจะต้องใช้
ใช่
ความจะเรียกเรียกว่าความรุนแรงก็ก็ก็ดูก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากอะนะฮะแต่ทำไมจะต้องใช้ อุปกรณ์ใช้กำลังเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ก็เรายกตัวอย่างแล้วกันนะสมมติเรามีหมาตัวหนึ่งเข้าบ้านอยู่ถ้ามันดื้อมากๆเนี่ยไปนะหมาหมาจ๋าไปนะจะออกไหม
เออ เออ
ผีก็เช่นกัน ใช่จริงไหมก็เหมือนกับโจรเนี่ยเชื่อว่าเราจะเข้าบ้านเนี่ยโจรจ๋าอย่าอย่าทำไปนะโจรนะมันคงไม่ไปเฮ้ยจะไปไม่ไปใช่ไหมก็อารมณ์เดียวกัน
อืม อืม อ่า ในในรอบรอบตัวของเราเนี่ยมีมีมีผีอยู่ทุกที่ไหมครับ
มีทุกที่เลย ทั้งผีทั้งเทวดาทั้งอะไรต่างๆเขาก็อยู่รอบตัวเราแต่เขาก็อยู่ในส่วนของเขาเราก็อยู่ในส่วนของเราแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งกรรมมาบรรจบเจอกันคือเจ้ากรรมนายเวรมันก็สามารถที่จะเข้ามาได้
เห็นไหม จารย์ขุนนี่จะเห็นได้ไหม
<laughs> ถามว่าเห็นได้ไหมมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะเห็นหรือไม่เห็นแล้วแต่ว่าเราจะอยากเห็นหรือไม่อยากเห็นการไม่รู้ดีที่สุดการไม่รู้คือไม่ทุกข์เหมือนไหมถูกปะถ้าเราไปรู้แล้วทุกข์เราจะไปรู้ทำไมถูกปะการ
ความ เนอะพระพุทธเจ้าบอกว่าความไม่รู้เป็นทุกข์แต่ว่านั่นคือสิ่งที่อยากรู้
หมายถึงว่าคือถ้าเกิดเราเราถ้าเกิดเราไม่รู้เรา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 ไม่ไปอยากจะรู้เรื่องของคนอื่นเขาเนี่ยเราก็ไม่ทุกข์แล้ว
ถ้าเรา อ่าอ่าโอเคอ่าใช่อันนั้นคือความความไม่ไม่อยากรู้
ใช่แต่ถ้าเกิด ใช่ใช่เขาไม่อยากรู้
อ่าโอเคโอเค
ใช่แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้เราก็กำหนดให้รู้แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากรู้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ในสิ่งที่ควรรู้ไม่เป็นทุกข์เราควรที่จะรู้แต่ถ้าเกิดอันไหนเรารู้แล้วทุกข์อย่าไปดูเขาเลย
เราจะรู้ได้ยังไง ถ้ามันเป็นเรื่องที่รุนรุนแรงอะอย่างเงี้ย
คืออาการเขาเปลี่ยนเลยเขาออกเลยจากที่เป็นคนปกติเหมือนคนในบ้านเราเนี่ยปกติดีๆเลยแต่มันเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปนิสัยอาการสิ่งที่ทำหน้าตาทุกอย่างร่างกายสภาวะมันเปลี่ยนไปไม่ใช่คนคนเดิมเลย พวกนี้เขาจะรู้ได้หรือคนรอบข้างเนี่ยจะรู้ดีที่สุดว่าสามีลูกหรือคนใกล้ตัวหรือเพื่อนเราเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเลยคืออาจจะมีกลิ่น
อืม
จากแบบกลิ่นก็เลยกลิ่นสางศพก็มี
เหรอ
ใช่
อันนี้ก็นะฮะสำหรับ ท่านที่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องพวกนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญที่ตะกี้นี่อาจารย์คุณพูดก็คือเรื่องของการทำดี
ใช่ทำดี
ใช่ไหมฮะให้ทำดีทำบุญถือศีล
ครับ
อย่าทำบาปอย่าไปทำร้ายผู้อื่นอะไรประมาณนี้
ใช่ก็คือทานศีลภาวนาเอาให้ครบทานศีลแล้วก็ภาวนา ทำให้เราเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ
อืม อืม
แค่นั้นเอง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ